เบิ่งดูครับ เยี่ย อู้ น้ำผึ้งเดือนห้าครับผม สวัสดีครับ พบกับบ่าวกึ่มอีกแล้วครับผม วันนี้บ่าวกึ่มสิพามาหา น้ำผึ้งเดือนห้าเนาะครับเนาะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนไทยเดือนเมษาแต่ว่าเดือนลาวเราเป็นเดือนห้าเนาะยี่หิตเนาะแม่นบ่
อืม
น้ำผึ้งเดือนนี้น้ำผึ้งเดือนห้าถือว่าเป็น ยาเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับผมห้างอยู่ทางใน เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิแต่งตัวจักหน่อยกันเด้อครับเด้อเพราะว่าบ่ค่อย บ่ค่อยเซียนปานใดต้อง safety ไว้ก่อน <laughs> safety ไว้ก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับมาลุยกันครับบัดนี้
นี่มันควรปุ๊บ แบกเขาไปติดทิศทางมันโลด
น้ำหวานบ่
อืม
โอ้หวานหลายตัวนี้เห็ด
ฮะ
หวานหลายอยู่ตัว โซ่ท่านผู้ชมจังหน่อยเนี่ย ได้มาแล้วครับผม ห้างแรกแหกหมานน้ำน้ำหวานหลายอยู่ครับ เห็นบ่ล่ะ มึงดู ด่างชิรุดแล้ว
รุดทางมัน
โอ้
รุดให้มันตกใส่ในกระเป๋งเออ
เนาะ ยังอีกห้างหนึ่งครับเดี๋ยวไปเอาห้างอีกห้างหนึ่งห้างอีกห้างหนึ่งใหญ่กว่านี้ โอ้ขอทานเนาะนี่
แล้วก็เอามีดมาปาดนี่เอานั่นไว้หนีบเอา
อันใดนี่
มีดอันกัดที่เจ้าตัดลวด
บ่
หนีบงานออกหนีบออกหนีบออกแล้วครับ หนีบอันนี้ออก
เนาะหมดแล้วเดี๋ยวเราบีบใส่ขวดเลย
เออ
เดี๋ยวไปเอาไปเตรียมพร้อมเอาอีกห้างหนึ่งกันครับ
รุดอีกเสียอีกจ้า
อืม
กระเป๋ามันขาดเลย
อืม
อ๋อมันคือบ่ควรล่ะ เออ
ต้องถือไปทั้งใส่ดิ ก็เรื่องมัน สู้กับทุกคน
นี่ไง นี่ไงนะเออ
นำนะเนาะ ลองดูห้างที่สองห้างเบิ่งไง โอ้ห้างแรกให้เบิ่งน้ำหวานใกล้ๆ น้ำหวานเยิ้มๆ น้ำหวานเยิ้มๆครับเห็นไหมครับ ห้างที่สองไงกว่าเก่ามีน้ำหวานบ่ได้นี่
นี่ล่ะเต็มเลยนี่
แม่นบ่
หือ
คักบ่ ได้ยาคักเลยเนาะเนาะ อ๋อ หวานไว้หน่อยดินี่หิดเนาะเพียฟังเพีย มาดูครับ เนาะท่านผู้ชม คักๆเลยครับ นี่ นี่ละครับของดีน้ำผึ้งเดือนห้าครับผม เป็นไรนี่แบบนี้เอาไปบีบใส่ขวดเนาะ บีบใส่ขวด โอ้ บีบใส่ขวดเอาไว้เฮ็ดยาเขา ไป คืออะไรบ้างเอาใส่ช่วงไรนะ
เอ้ย
บ่ บีบห้างใดก่อนนี่หิด
ข้างใดก็ได้ <coughs> คือกันนั่นล่ะมันก็ที่ได้บีบเบิดตัว
บีบข้างไงก่อนบ่ดีป่ะ
ข้างให้ก้นก็ได้
เดี๋ยวผมดู หัวน้ำหวานเน้นๆครับ ซิมก็ได้นี่เด้อ
อืม
เดี๋ยวผมซิมกันเด้อ
<laughs> ซิมกับหวานเจี๊ยบเลย
นี่ครับ ยาอายุวัฒนะยาร้อยแปดรักษาสารพัดโรคกินแล้วเป็นอมตะ อืม เพื่อนี่คือ เบิ้ง <coughs> ซอสน้อยเดียวน้ำเยิ้มเลย เอ้าอันเขาคืออื่นบ้าง
เอาขี้มวนมันจะบีลงนี่เขาก็ดูกินแต่น้ำมันแหละเนาะ
อื่นเห็นเป็นยาเขา
<laughs> แล้วไปติดคอได้เลย
เอาเลยเนาะเอาลงมือเลยเนาะเอาซ้อนหีดๆกัน โอ้อันนั้นที่ซื้อกับแตกจวดแล้วหีดกูนะ นี่แม่นี่แม่ มึงดู มึงดูครับ เยี่ย อู้ น้ำผึ้งเดือนห้าครับผม โอ้สุดยอดนี่หีดเท่าได้ยาแล้วฮะ ดูนะ นี่หีด คักแน่แท้บ่
หัวน้ำเต็มตูรูเนาะ
โอ้ สุดยอดเลย ตุ๊ตุ๊ตุ๊ มือบีบเข้ากัน โอ้ขาดีน้อยหีบเนาะ ทางไงเว้ย นี่บอกเอานี้บอกไว้
อืม
ใช่ไหม นี่เห็ด ก็เดี๋ยวใส่จานนี้ก็ได้
เดี๋ยวใช้จานไว้ก่อนก็ได้อู้ถุงมันใหญ่โพดเอาไปใส่ของ
เดี๋ยวความที่ไรเนาะ เมื่อท่านหาเบื้องดีความบนเบื้องในอาจจะมีอีกดิ
เนาะ
อืม เมื่อท่านหมุนเบื้องดิ มันกวางเถอะดีย้อน
ห่วงเติมแล้ว
อืม